คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ ขับรถมาผมก็ตั้งนิดๆ วันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ มีวุ้นเส้น 159 บาท วันนี้ก็หมดไป ลูกชิ้น นี้กากหมูเนาะแม่แหม่ม ก็มี แล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะก็ 328 บาท เป็นค่าไปเลย <laughs> ไปกินละ ก็ลูกชิ้น นี้กากหมูเนาะแม่แหม่ม ก็มีคนมารอกินไอติม <laughs> โอ้ย จ้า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  มาเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่โทรศัพท์มาก่อนนะ ไม่เป็นไร ก็ไปซื้อนี่มา ไปซื้อหมูมาตุนไว้ 1 โล ก็ 159 บาท วันนี้ก็หมดไป 159 บาท วันนี้ก็หมดไป แล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะก็ 328 บาท นี้อีกร้านหนึ่งนะ ไปซื้อแหนมมา ก็นี่คนมารอกินไอติม <laughs> โอ้ย จ้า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  มาเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่โทรศัพท์มาก่อนนะ ไม่เป็นไร 159 บาท วันนี้ก็หมดไปเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ แล้วเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบ 500 เนาะ นี้อีกร้านหนึ่งนะ ไปซื้อแหนมมา ก็นี่เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ แล้วเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบ 500 เนาะ ก็ไปซื้อนี่มา ไปซื้อหมูมาตุนไว้ 1 โล ก็เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ แล้วเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบ 500 เนาะ เดิม ไปตลาดมาจ้ะ นี่ ถุงนี้ สาด วันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ มีวุ้นเส้นค่ะ มันจะฆ่าไปเลย <laughs> ไปกินละ ก็คนมารอกินไอติม <laughs> โอ้ย เออ จ้า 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 มาเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่โทรศัพท์มาก่อนนะ แป๊บนึง มีอีกร้านหนึ่งนะ ไปซื้อแหนมมา ก็นี่ ก็ไปซื้อนี่มา ไปซื้อหมูมาตุนไว้ 1 โล ก็ 328 กับ 159 บาทนะจ๊ะ ก็เหลือนิดเดียว ดู 328 บาท วันนี้พี่แสนอยากกินเครื่องยำวุ้นเส้นค่ะ มันจะฆ่าไปเลย <laughs> ไปกินละ ก็มีอีกร้านหนึ่งนะ ไปซื้อแหนมมา ก็นี่ แล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะ ก็ 328 บาท เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ แล้วเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็รวมๆ แล้วก็เกือบ 500 เนาะ นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะ แม่แหม่ม ก็มีไอติมของใคร อ้าว นี่ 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 อะไรเลย อยากกินไอติม เดี๋ยวตก ก็ไปซื้อนี่มา ไปซื้อหมูมาตุนไว้ 1 โล ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของทวีพรนะจ๊ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะ ก็ 328 บาท คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ ขับรถมาผมก็ตั้งนิดๆ อันนี้ก็ของพี่แสนกับของทวีพร คนละหนึ่งอัน ก็ 100 อันนี้ก็ของพี่แสนกับของทวีพร คนละหนึ่งอัน ก็ 100 เดิม ไปตลาดมาจ้ะ นี่ ถุงนี้ สา มีอีกร้านหนึ่งนะนี่ไปซื้อแหนมมา ก็ นี่159 บาท วันนี้ก็ หมดไป159 บาท วันนี้ก็ หมดไป328กับ159 บาทนะจ๊ะก็ เหลือนิดเดียวดู มีอีกร้านหนึ่งนะนี่ไปซื้อแหนมมา ก็ นี่ รางวัลย้อมใจให้คนทำงานเนาะ แล้วก็ ไอติม นี่ของแมมแมมสองอัน รางวัลย้อมใจให้คนทำงานเนาะ แล้วก็ ไอติม นี่ของแมมแมมสองอัน ไอติมของใคร อ้าวนี่ อะไรเลย อยากกินไอติมเดี๋ยวตก328 บาท วันนี้พี่แสนอยากกินเครื่องยำวุ้นเส้น159 บาท วันนี้ก็ หมดไป แล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะก็328 บาท นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะแม่แมม ก็มีคนมารอกินไอติม <laughs> โอ้ยจ้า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 มาเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่โทรศัพท์มาก่อนนะ แม่ เผ็ด วันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ มีวุ้นเส้น นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะแม่แมม ก็มีรางวัลย้อมใจให้คนทำงานเนาะ แล้วก็ ไอติม นี่ของแมมแมมสองอัน คนมารอกินไอติม <laughs> โอ้ยจ้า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 มาเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่โทรศัพท์มาก่อนนะ แม่เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่า พรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะแล้วเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะก็รวมๆแล้วก็ เกือบ500เนาะ จะฆ่าไปเลย <laughs> ไปกินละ ก็ วันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ มีวุ้นเส้นขอบคุณที่รับชมคลิปของทวีพรนะจ๊ะวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะหมดอีกกี่บาทเนาะ ขับรถมาผมก็ตั้งนิดๆแล้วก็อันนี้หมูบด ก็ถุงนี้ทั้งหมดเนาะก็328 บาท ไอติมของใคร อ้าว นี่ อะไรเลย อยากกินไอติม เดี๋ยวตก 328 กับ 159 บาทนะจ๊ะ ก็เหลือนิดเดียว ดู นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะแม่แหม่ม ก็มี นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะแม่แหม่ม ก็มี นี่ลูกชิ้น นี่กากหมูเนาะแม่แหม่ม ก็มี นี่ลูกชิ้น นี่กาก